นะครับตัวฉกาจเลยก็กิ้งกือนะครับ มาทำลายผักนะแล้วก็หอยทากนะครับ ก็ปลูกไว้นะครับ <laughs> ปลูกผักไว้นะครับต้นหอมผักชี ลาวพวกนี้คะน้านะครับหรือต้นพริกเนี่ยกัดกินหมดเลย นะครับก็เลย ลองปรึกษาท่านที่มีความรู้หลายๆท่านเนาะ แล้วก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับทาง YouTube มั่งนะครับแล้วก็มาทดลองใช้ นะครับดูแบบ ธรรมชาตินะครับให้ธรรมชาติดูแลกัน นะครับก็เลยนำมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชม นะครับก็ นะครับว่าได้ผลแล้วนะครับก็ โดยการใช้ สมุนไพรไทยเนี่ยแหละครับเนี่ยนำมาหมักเนาะ ก็จะมีพวก สะเดาพวกนี้นะครับพวก สาบเสือ นะครับ แล้วก็ใบยาสูบนะครับ ก็มานำมาหมักหรือผสมน้ำนะครับ หรือว่าบางทีก็แล้วแต่สูตรนะครับก็ผสมเหล้าขาว ไปนะครับ ส่วน หรือว่าท่านใดอาจจะหาสาบเสือยากนะครับ ก็ ใบสะเดาตามไร่ตามนานะครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน หรือว่าบางทีใบยาสูบนะครับใบยาสูบเหล้าขาวพวกนี้ หรือว่าตะไคร้พวกนี้นะครับ เรามาหมักนะครับเหมือนที่เราทำปุ๋ยหมักนี่แหละครับสูตรง่ายๆนะครับก็ นะครับนำมาหมักจน ได้ที่นะครับผมเนี่ยก็หมักไว้ประมาณสัก เอาให้มันชัดเจนก็ประมาณสัก เดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่ง จริงๆอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เนี่ยก็ได้แล้วแต่ว่าของผม นะครับด้วยภาระงานเนาะแต่จริงๆก็กลิ่นมันยังมีกลิ่นเฉพาะอยู่นะครับ ถ้ามีกลิ่นเฉพาะเนี่ยก็จะทำให้ พวกแมลงต่างๆนะครับก็จะไม่มารบกวนนะครับไม่มารบกวน พืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้กินนะครับ อันนี้ก็เป็นปลอดสารพิษนะครับ ใช้วิธีแบบธรรมชาตินะครับ อัตราส่วนที่ใช้นะครับอัตราส่วนที่ใช้ก็จะใช้ ถ้าสมมติว่าช่วงที่มันระบาดนะตอนนี้ช่วงมันระบาดหนักก็จะใช้ประมาณ 1 ถึง 2ช้อนชาเนาะครับ ต่อน้ำ2 ลิตรไอ้นี่4 ลิตรก็ประมาณ4 ช้อน 4 ช้อนชานะครับต่อ2 ลิตร ก็ใช้ประมาณ 3-7 วันนะครับ 3-7 วันก็จะควบคุมป้องกันการระบาด นะครับของ ศัตรูพืชได้นะครับพวกกิ้งกือพวกหอยทากที่ผมเจอนะครับ เพราะว่าถ้างั้นเราปลูกนะครับ แบบเราต้องการแบบ ปลอดสารเนาะ คือจะไม่ใช้สารเคมี นะครับ เพื่อให้เราได้กินผักที่เราปลูกเองแบบปลอดสารพิษนะครับ พอผสมน้ำลงไป แล้วก็ คนๆแล้วก็นำมาลดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าช่วง พวกหอยทากพวกอะไรมารบกวนเนาะครับ แต่เราไม่ได้เป็นการฆ่ากันนะ เพราะว่าอย่างหอยทากหรือว่า พวกกิ้งกือเขาก็ยังมีประโยชน์ต่อธรรมชาติอยู่นะครับ ก็คือเพียงแค่ที่เราลดน้ำเข้าไปเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาไม่มากัดกิน ไม่มารบกวนในแปลงผักเราเท่านั้นนะครับ ก็ส่วนอื่นก็ให้เขาไปพรวนดินนะครับ ไปในส่วนอื่นไปนะครับ จะไม่ ทำลายธรรมชาติ จะไม่ทำลายระบบนิเวศนะครับ จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม นะครับว่าลดผักอย่างเงี้ยก็สังเกต นะครับ ก็สังเกตว่า ผักก็ จะงอกงามดี นี่นะครับแต่ที่เขาไม่เข้าใกล้นะครับ ไม่ได้มาเข้าใกล้เลย พอเขาได้กลิ่นเฉพาะของสาบเสือพวกสะเดาพวกนี้ หรือว่าใบยาสูบเขาก็ไปแล้วนะครับ ของผมนี่ก็ประมาณสัก3 วันนะ3 วัน หรือบางทีถ้ามีเวลาก็อาทิตย์หนึ่ง ลดครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกนะครับฝนตกก็ไม่ค่อยได้ลด แต่ว่าเราต้องลดพวกใบยาสูบอะไรพวกนี้นะครับ พวก สาบเสือพวกใบสะเดาพวกนี้นะครับ ที่หมักไว้เนี่ยเอามาลด นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ เขามาทำลายนะครับ มากัดกิน ผักที่เราปลูกไว้เนี่ยเห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับอันนี้ก็เป็นผักชี นะครับ เอา เนี่ยต้องติดครัวติดบ้านไว้เลยนะครับ ปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่ายผักชีนะครับ แต่ก็จะไวต่อแมลงนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ปลูกหลายรอบแล้วเนาะก็ <laughs> โดนหอยทากกัดอันนี้เป็นผักชีลาวนะครับท่านผู้ชม เนี่ยก็ คือเราปลูกผักกินเองนะอย่างน้อยเราก็เป็นความสุขนะครับ ได้ความสุข แล้วก็มั่นใจนะครับ รู้สึกว่าปลอดภัยแน่นอนปลูกผักกินเอง นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่คะน้านะครับ ใบจะแหว่งไปนิดนึง นะครับ <laughs> คะน้าเนี่ยโดนหอยทากนะครับ ใบแหว่งไปนิดนึง ก็ <coughs> ดูแลไม่ทันขออภัยครับท่านผู้ชม ดูแลไม่ทันนะครับ แต่ก็เนี่ยสามารถไปทำ คะน้าหมูกรอบอะไรได้เลยนะครับแต่นี่เป็นผักกาด นะครับผักกาดไว้กินกับ ผักนะครับโอเคครับก็นำมาแลกเปลี่ยนเพียงแค่นี้หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ สวัสดีครับ